พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นอย่างไร สมเด็จพระเทพทรงเป็นอย่างนั้น ทรงถอดแบบทูลกระหม่อมพ่อมาทุกอย่าง สมเด็จพระเทพทรงเป็นพหูสูต ทรงรอบรู้ทุกด้านทุกศาสตร์ทุกแขนงทรงรู้หมด เพราะทรงมีประสบการณ์ทั้งในและต่างประเทศ ในประเทศทรงไปเกือบจะทุกมุมของประเทศ ปัญหา108ทรงบันทึกไว้ทั้งหมด ส่วนไปต่างประเทศก็ทรงไปเกือบจะทั่วโลก และไม่ได้ไปแบบเรา หากทรงไปนั่งเรียน ทอดพระเนตรพิพิธภัณฑ์สถานศึกษา สถานีวิจัย เรื่องความเป็นพหูสูตหาใครทาบพระองค์ได้ยาก ทรงน่าทึ่งมาก ทรงขยันและทรงอดทนสูง ไปถิ่นทุรกันดารยากลำบากอย่างไงไม่ทรงปลิพระโอษฐ์ทรงทุ่มเท ทรงงานอย่างไม่ทรงนึกอะไรเลย ทรงลืมนึกถึงพระวรกายของพระองค์เองเสียด้วยซ้ำภาพพระเจ้าอยู่หัวเป็นอย่างไร สมเด็จพระเทพทรงเหมือนทูลกระหม่อมพ่อ จากบทสัมภาษณ์ของดร.สุเมธ ตันติเวชกุล เลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา จากหนังสือมติชนรายวัน หน้าที่ 25 ฉบับวันจันทร์ที่ 1 เมษายน 2556 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันเสาร์ที่ 2 เมษายน พ.ศ. 2498 ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต เป็นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอพระองค์ที่ 3 ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 และได้รับการถวายพระนามจากสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ว่า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิรินธรเทพรัตนสุดา กิติวัฒนาดุลโสภาค พร้อมทั้งประทานคำแปลว่านางแก้วอันหมายถึงหญิงผู้ประเสริฐ และมีพระนามที่ข้าราชบริพารเรียกทั่วไปว่าทูลกระหม่อมน้อยด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน